จากกรณีร้อนค่ะที่ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศตามหาสาวสวยดาว TikTok ซึ่งเป็นแฟนเก่าของตนเองที่เข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้ครอบครัว ขโมยของก่อนหนีหายและตอนนี้เนี่ยทำเอาทั้งบ้านเดือดร้อนหนักเลยทีเดียวค่ะ โดยเมื่อวันพุธที่ 24 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ทางด้านผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความค่ะว่า ตามหาคนหายครับ พอดีน้องคนนี้ขโมยเงิน 18,100 บาท สร้อยทอง 2 บาท 1 เส้น แหวน 50 สตางค์ 1 วง แหวนเพชรมูลค่า 65,000 บาท พระเลี่ยมทอง 5 องค์ จี้พระกับสร้อยทอง 2 สลึง ผมพอแล้วครับ กับผู้หญิงคนนี้รักมากก็เจ็บมากจริงๆ จากนั้นค่ะในวันที่ 28 กรกฎาคมผู้โพสต์คนเดียวกันเนี่ยยังได้โพสต์ข้อความอีกค่ะว่า ยังไม่เจอตัวนะครับตอนนี้อยากฝากทุกคนที่เห็นโพสต์นี้ ใครพบเห็นนางสาวพลอยณภัสหรือเจอรถทะเบียน 7กไก่พพ1349 หรือรูปภาพที่ผมลง รบกวนติดต่อผมมาหน่อยนะครับ ตอนนี้ครอบครัวผมเดือดร้อนมาก รักจริงคือลักขโมย เสียแรงที่เคยให้เข้ามาอาศัยอยู่ในบ้าน ร่วมกันเป็นครอบครัว พฤติกรรมและความคิดไม่มีช่วงไหนที่คิดได้เลย ตั้งแต่เข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านเวลาเป็นเดือน เงินทองของคนในบ้านหาย แต่ด้วยความเชื่อใจคนในบ้านไม่เคยคิดว่าเป็นคนใน คิดว่าเป็นคนนอกมาตลอด ของที่หายก่อนที่จะมีการลักขโมยในครั้งนี้คือสร้อยทองพี่ชาย แหวนทองแม่ เงินในกระเป๋าผม และเงินในกระเป๋าผมหายบ่อยมาก ผมพูดกับแฟนเสมอว่าเงินผมหายไปไหน ย้ำว่าบ่อยมาก ตอนนี้เท่าที่ลองคำนวณดู ผมว่าน่าจะเป็นมันเนี่ยแหละ ไม่ใช่ใคร ตอนมีปัญหามาขอความช่วยเหลือ ขอให้เอารถพี่ชายไปรีไฟแนนซ์ให้หน่อย โกหกบอกว่าถอยรถชนคนอื่นตอนทำงาน แม่ผมรัก สงสารก็ช่วยเอารถไปรีไฟแนนซ์เอาเงินให้ แต่จนตอนนี้มันไม่มีติดต่อส่งผ่อนมาเลย ทั้งที่ตอนแรกรับปากอย่างดีว่าจะส่งผ่อนทยอยให้ทุกเดือน แต่ตอนนี้หายเงียบ และความจริงเท่าที่ทราบคือไม่ได้มีการถอยรถชนลูกค้าแต่อย่างใด แต่เป็นการขโมยของของเขามาอีกทีจนเขามาเอาเรื่อง จริงๆไม่คิดอยากโพสต์ถึงมันอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นอยากเจอแค่ตัวจับให้ได้แค่นั้นเลย แต่วันนี้ล่าสุดทองผมที่อยู่ที่คอแท้ๆ ปกติจะถอดวางไว้แค่ตอนนอน วันนี้แม่มีความจำเป็นเลยเอาทองผมไปขาย สรุปร้านบอกทองปลอม และร้านที่ผมเอาไปขายก็คือร้านที่ผมซื้อทองมาสภาพ หนักกว่าขโมยคือมีสับวาง สับเก่งกว่านักบอลคือมึงเลยไอ้พลอย ไม่รู้เลยว่าสับเปลี่ยนตอนไหนให้กูหลงใส่ทองปลอมมานานแค่ไหน ก็ว่าทำไมช่วงหลังเหงื่อออกแล้วคันคอ มั่นใจว่าเป็นมันแน่ๆที่สับเปลี่ยนทองจริงกับทองปลอม เพราะมันเหลือทองเส้นนี้ไว้ที่ไม่เอาไป ผมยังพูดกับแม่อยู่เลยว่าถ้าแม่เดือดร้อนให้เอาทองของผมไปขาย เอาเงินมาหมุน ถ้าไม่ใช่มันทองก็วางอยู่รวมกันทำไมถึงไม่หยิบไปเหลือไว้ให้ทำไม สัญญาเลยว่าจะตามตัวให้เจอ พร้อมกับบอกอีกค่ะว่าหากใครเนี่ยที่พบเจอผู้หญิงคนนี้ ให้มาบอกตนเองเลย เพราะว่าเขาจะจับเข้าคุกแน่นอน พร้อมกับบอกค่ะว่าทองก็คือสิ่งสุดท้ายที่ครอบครัวเขาเหลือ หลังจากที่โดนหลอกแต่ท้ายที่สุดก็ยังโดนหลอกเหมือนเดิม และยังมีการบอกอีกค่ะว่า ล่าสุดคนคุยคนใหม่ของผู้หญิงคนนี้มีการแจ้งเข้ามาว่าไปหาเขาไม่พอไปขโมยกระปุกออมสินทองเขาอีก ตอนนี้หนีอีกแล้วจะเลิกรักจริงกี่โมง โพสต์คำคมเตือนใจในเฟซสลูแต่ใครจะรู้พี่นี่แหละนักบิดตัวจริง ก็เรียกได้ว่าค่ะทำเอาชาวเน็ตที่ได้เข้ามาอ่านโพสต์เนี่ยสงสารหนุ่มรายนี้กันเป็นจำนวนมาก และเข้ามาเปิดวาร์ปหญิงสาวสวยดาว TikTok รายนี้กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว